สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยครับ
มินตาสาวลูกติด
มากินข้าวเว้ากันนะครับ อาหารของเฮามื้อนี้คือ
ต้มน่องไก่
ต้มน่องไก่ ต้มน่องไก่นะครับ
แม่น
แล้วก็
ตำถั่ว
ตำบักถั่ว ฝีมือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตาซอยกันเฮ็ดนะครับผม มีฮอดแจ่วปลาแดกนะครับ แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
ตำบักถั่วใส่บักกอกพร้อมเด้นะครับ
20 บาทเด้เนาะ
ตำบักถั่ว ถั่ว 20 บาทครับนี่ หน่วยบักถั่ว 20 บาท ตำได้ส่ำนี่ล่ะ
เหลือสี่
เหลือสี่หน่วย
เพราะว่าตำหมดแหละ พ่อใหญ่ว่า เอาส่ำนี้
เออ เอาส่ำนี้พอดี พอเผ็ดๆ เข้มๆ
มา พร้อมก่อน
ตำบักถั่วฝีมือของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ลองตำ
เพราะนั้นว่าบ่กินส้มเด้
ส้ม ส้มเลยบ่ โอ้ย มะนาวก็ใส่เพียงเดียว
แม่น
มะเขือเทศสี่หน่วย มะกอกหน่วยหนึ่ง
มีแต่แนวส้มๆ
อันนี้ส้มบ่ ต้มไก่ มึงซิมน้ำต้มไก่ดู อื้อหือ กลมกล่อมนะครับ อาหารเช้ามื้อนี้ก่อนที่จะลุยงานเนาะ ใส่เสื้อเตรียมจะลงสวนในมื้อนี้ บ่เฮ็ดงานเพลง แต่ว่าแดดมันมาแต่เช้าโพดเนาะ ลุยได้คือเก่า อันนี้ใส่เสื้อสบายๆ ครับ เห็นปะ จะยืดเด้ ยืดอีหลี <laughs> มื้อนี้คงจะ เฮาจะไปซื้อพันธุ์ปลา ปลาดุกเนาะ ปลาดุกกับอันลูกกบ ไปหาเลาะเบิ่งลูกกบมาเลี้ยง เพราะว่าท่อเฮาเตรียมไว้แล้ว ลงท่อ ของเก่าจากเลี้ยงหอยล่ะ มาดัดแปลงเฮ็ดเป็นอันบ่อเลี้ยงกบ ห้าชุดนะครับผม บ่เลี้ยงหลาย เอาไว้ถ้ากิน เฮาบ่ได้เลี้ยงขาย
จ้ำปลาร้ามึงดู
เนี่ย แห่นกินเลย <laughs> คือหนังจีนเลย <laughs> ฮ้อนฮ้อน กินฮ้อนฮ้อน กินฮ้อนฮ้อน ฟ้อนพวกเมา กิโลละ 90 น่องไก่นะครับ
ตีนแพงกว่าเนาะ
ตีนก็ 90
95
ปีกนะครับ ปีกงอๆ มันน่ะ 100 กว่า แต่ละส่วนบ่ ราคาบ่คือกัน แต่ว่าส่วนนี้ราคาถูกกว่าหมู่ 90 บาท <coughs> ถือว่าถูกที่สุดแล้วครับ 90 บาทเนี่ย ไก่บ้านเนี่ย ต่อยบ่ได้เลย200ขึ้นบนครับ ไก่บ้านมันขายกิโลละ200ยำจังยำดุกวันนะ หอมผักอีตู อยากเฮ็ดอีกแนวหนึ่งอยากเฮ็ดโยยนะครับผมเคยเฮ็ดอยู่ แต่ว่า เฮ็ดเทื่อเดียวเฮ็ดเดียวแล้วสองเทื่อนะ เราบ้านนี้ ขึ้นจากอีก มันใส่เครื่องหลายมันหอมผ่ามันเนี่ยเอา ผ่าเสร็จมือกลับมา เกียร์ทิชชู่เกียร์ทิชชู่พอได้ถือมาอยู่ในห้องอัดก่อน
เมื่อวานนี้ข้อยว่าสิซื้อน่ะลืม ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่
คำ คือผมบอกเมื่อกี้ว่าเกียร์ทิชชู่เนาะ ทางบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นว่ากระดาษ แต่ว่าทาง ฝั่งลาว บ้านของมินตาเอิ้นเกียร์เนาะเกียร์ หนังสือ เป็นหนังสือเป็นสมุดเป็นหนังสือ ถ้าบ้านเฮาจะแยกออกเป็นมีสมุดมีหนังสือเนาะ แต่ทางพุ่นเพิ่นจะ ร่วมกันเป็นปื้มแม่นบ่เอิ้นว่าปื้มนะครับทุกอย่างเป็นปื้ม ปื้มพาสปอร์ตปื้มเอกสารปื้มนั่นปื้มนี่นะ เห็นหมกตัวแพง เมื่อนี้ล่ะ เดี๋ยวซื้อในมาปลูก ลองเมืองว่าฤดูนี้มัน
ได้กินบ่
ปลูกแล้วมันจะได้กินหมากบ่ แต่ว่าหมากตัวเบอร์เฮาเด้
จ้ะ
ตัวเบอร์เฮามันก็ ใหญ่แล้วเนาะแต่ว่า
ใหญ่แต่บ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินบ่
บ่รู้ว่าจะได้กินบ่
ย้านได้กินแต่เครือมันหั้นติ
<laughs> จังใดเฮาบ่ลองบ่รู้ เฮาได้เฮ็ดไปแล้วเด้
แม่น
คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่รู้ บักม่วง โอ้ บักฮุ่ง บักฮุ่งกำลังเป็นดอกครับพี่น้อง กำลังเป็นหมากน้อย อีกบ่กี่มื้อคงจะได้ตำบักฮุ่งเจ้าของละ
หมากหุ่งก็แพง
แพง
อยู่ลาวก็แพงคือกัน
หมากละ 10 บาทบ่มีหรอกครับบักฮุ่ง
20 บาทขึ้นไป
หน่วยส่ำขวดน้ำนี่ 20 30 30 ครับ ถ้า 20 ต้องน้อยกว่านี้ หน่วยส่ำบักแตงเนี่ย 20 บาท ซดน้ำฮ้อนๆ แล้วมีแฮงคิง เลยบ่ต้องยอม
2 ทุ่มแล้วเขาก็เก็บเครื่องแล้วเนาะ ตลาดนะ
2 ทุ่ม ลางเจ้าก็
ยังขายเฉย
ลางเจ้าก็ขายเฉย ลางเจ้าก็คือพอสิฮอดเวลาเก็บละ เก็บต้องให้เสร็จก่อน 2 ทุ่ม ก็มีหลายๆ เจ้าที่ว่ามาขายแต่เช้าเด้ครับพี่น้อง เจ้าที่มาขายแต่เช้า 7 โมงนี่เขามาแล้ว 6 โมง 7 โมงเขาเจ้ามาเปิดร้านเอาของมาย้ายขายแล้ว เจ้านั่น 4 ทุ่มยังบ่ปิด แต่ว่าเห็นบ่ ยกตัวอย่างเช่นร้านขายผลไม้ เปิดตั้งแต่เช้า ไปตอนนี้เห็นเลย ได้ซื้อโลด บาดนี้ไปดึกๆ 4 ทุ่มยังบ่ปิด แต่บาดนี้ร้านที่อันบ่ทันได้ทุ่มกว่าแล้ว เก็บของแล้ว บ่าย 3 ยังบ่ฮอดหม่องขาย 3 โมง 4 โมง เอ้า ไปขาย 5 โมง ขายงอๆ แงกๆ อ่ะ ลางเทื่อก็ว่า โอ้ย บ่ได้ขายของดี <laughs> ก็เจ้าไปขายส่ำนั้นหนึ่งเนาะ
ความจริงนะ เฮาไปขายแต่เช้ามันได้ขาย เพราะว่ามันบ่มีคนหลายใช่ไหม
ไปขายแต่เช้าเพิ่นก็เก็บค่าเช่าส่ำเก่าแล้ว ตลาดก็ได้
แม่น ถ้าเฮาไปขายแต่เช้าแล้วบ่มีคนขายหลายคนนะ เฮาก็ได้ขาย
มียายหนึ่ง มื้อเช้าข้อยก็เบิ่งอยู่ มื้อคืนเฮาไป ลาวสิมาขายก่อน 2 โมงเช้า ขายผักที่ไปร้านขายกิฟต์ช็อปนะ ลาวสิมาขายแต่เช้าซุมื้อ ผู้อื่นบ่ทันมาดอก ลาวบ่ได้สนใจเลย ลาวมาเปิดขายเลย บาดนี้คนที่มาตลาด มีลาวผู้เดียว เขาก็มาซื้อลาวหั่นล่ะ มาเนี่ย เมื่อคืน ซุมอื่นเก็บเบิดแล้ว ลาวยังบ่ได้เก็บอยู่ <laughs> เออ แปลก แปลกดีเนาะครับพี่น้อง ความคิดของคนบ่คือกัน ผู้บ่าย 3 3 โมง 3 โมงแลง 4 โมงแลงเขามาขาย ทุ่มกว่าเก็บแล้ว หลายนะครับ เขาก็สิขึ้นว่า โอ้ คนหน่อยแล้วก็จะสิขายผู้ใด เก็บ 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 เก็บเนี่ย เสียเวลาพักผ่อนน่ะ แต่ว่าซุมเพิ่นขาย โอ้ย หาเงิน คือว่าเป็นเวลาหาเงิน แล้วจักหน่อยหาเขาเจ้ามา เอ้า พอได้ตื่มกัน ว่าซั่นเด้เนาะ พอได้ตื่มกัน เก็บเล็กเก็บน้อย เสียงซดน้ำ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ติดตาม ที่ชม ที่เบิ่งช่องของเฮานะครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อย แล้วก็พร้อมกับมินตาสาวลูกติดเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ก็เบิ่งการใช้ชีวิตของเฮาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตคู่รักสองแผ่นดินเนาะ
แม่น
คู่รักสองแผ่นดิน คู่รักไทยลาว คู่รักต่างวัย ผัวไทยเมียลาว อิหยังก็แล้วแต่สิเอิ้น แล้วแต่สิว่าแล้วนะครับ ผัวเฒ่าเมียสาวอิหยังก็แล้วแต่สิว่ากันไปนะ ต่างคนต่างจิตต่างใจก็มีสิทธิ์ที่จะเว้า มีสิทธิ์ที่จะเอิ้นได้หลายๆ อย่างเนาะ ก็ฝากช่องของน้องแหน่เด้อ ช่องใหม่นะครับ ยังซึ่งเฮ็ดเป็นช่องขึ้นมาใหม่ เป็นช่องของมิน ชื่อช่องว่ามินตาสาวลูกติด ก็เป็นช่องของเฮาทั้งสองคนคือเก่านี่ล่ะ ฝากติดตามแหน่นะครับผม เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้
แม่น
ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ว่าเฮาสองคนจะพากันเฮ็ดหยังกิน เฮาสองคนจะดำเนินชีวิตไปจั่งใด เรื่องฮั้วเรื่องสวนข้างบ้านสิเฮ็ดไปจั่งใดแหน่ ผลผลิตจะออกมาในรูปแบบใด ยังคอยติดตามชมไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ คงจะบ่โดนดอกผลผลิตที่จะออกมา เพราะว่า 1 ปีนิดเดียวนี่ครับ จะว่า โอ้ย กว่ามันสิได้ใหญ่ กว่ามันสิได้ออกหมากออกผล บ่แม่นนะครับ บึดเดียวนะครับ ฟังคำผมเว้าไว้เลยว่า จากมื้อเนี่ยไปถึงสมมุติว่า คือผมเว้าเรื่องบักถั่ว บอกผมสิปลูกบักถั่ว ว่ามื้อใดมันสิได้กินนะครับ ในที่สุดมันก็จะได้กินนะครับผมเนาะ เอ้า มีหยังฝากเพิ่นบ่
ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้
<laughs>
คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับผม สวัสดีครับ